ใช่ใช่
ถ้าจะถามถึงประเทศที่แบบพี่ซอไปแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่สุด
อืม
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
ถ้าให้เลือกผมเลือกอังกฤษ
อืม
พอจะเล่าได้ไหมพี่ว่าจุดเริ่มต้นที่เราไปเอฟเวอร์ตันได้ในตอนนั้นอ้าว
ไม่ได้เล่าไม่ได้มันเป็นความลับที่พี่อยาก
อืม
จบรายการ
จะเก็บ
แป๊บนึง
เลยครับผมแล้วคุยกันใหม่
ปะ
ไปไหนก็ไปไปพอจำได้ไหมว่านั้นคัดกันกี่ร้อยคน
โหเยอะแล้วมันไม่ใช่แค่วันเดียวเกมมัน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 หลายวันครับ
เยอะมาก อ่า แต่เราเก่งกันแหละ
คือคน เด็กที่ไปคัดก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาตินี่แหละอย่างนี้นะ
ทั่วเลยฮะแล้วแต่เลยแล้วแต่แล้วเลยเกม
อืม ก็ถามว่าเราเก่งไงเราถึงได้ไป
เออ
เออ
ก็เขาติดตากก็ถือว่าสุดยอดอ่ะ
เออ
มันต้องพูดอีกป่ะล่ะว่าเก่งอ่ะเกม
เออ
เออ
เบอร์หนึ่งประเทศไทยแหละเอ่
ใช
อแน่นอนพอไปอยู่กันสามคนอยู่กันระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งไหม
พี่อยู่ประมาณ สามสี่ เดือนครับ
มันแตกต่างจากที่พี่เจอที่ไทยไหมมากไหม
มันแตกต่างนะครับแตกต่างมาตรฐานมันสูงกว่า
มาตรฐาน
ที่ไทยตอนนั้นอ่ะผมว่าไม่มีแน่นอน
ไม่มีครับไม่มีตอนนั้นมีโครงการของช้างที่เดียวเท่านั้นใช่
เขาให้เราลงไปทำอะไรอ่ะ
ลงไปเก็บหญ้ามั้งเกม
นี่ถามดีๆเว้ยเฮ้ย
เขาก็
เขาก็
ก็พี่
ต้องลงไป
แบบเออ
ก็เล่า
เขาเรียก
ลงไปแบบ
สิว่าลงไป
ฟุตบอลสิ
เออ
โบกมื
เออ
อ
ไป represent ประเทศไทยหน่อย
เออ
กราบสวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ขอบสนาม Special วันนี้อยู่กับผมเบลขอบสนามและ
เกมเองขอบสนามครับ
หากผมจะนึกถึงนักฟุตบอลในยุค วาย ทู เค
เออฮะ
ที่แบบว่ายิงโหดๆท่ากวนๆ
ไม่ได้ เออ
ใคร
จอฮาหลา
เฮ้ยอีกคนนึงดังสุดเลยที่เขายิงตะโกนแมนยู
อืม ไม่ที่เขาพูดว่าเขาจะไม่ถ้ายิงแมนยูได้จะไม่ดีใจอะนะ
อ่าใช่นั่นแหละสวยเลย
เออเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูรู้จักปะ
ไม่รู้เลยพี่ผมไม่ได้ดูฟุตบอลนานแล้วครับใช่ใช่
เหรอ ใช่ไหม ต้อนรับดีกว่า
อ้าวขอต้อนรับพี่ลีซอร์ธีรเทพวิโนไท
เย
สวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
้ สวัสดีพี่ลีซอครับ
อ้าวเป็นไงบ้างพี่ชีวิตหลังแขวนสตั๊ดครับผม
ของว่าตรงนี้ ดีครับดีดีช่วงนี้ก็หลังจากเลิกเล่นมาก็ชีวิตก็สนุกสนานขึ้นครับมีเวลาได้ทำอะไรมากขึ้น
อืม
ทำไมไม่เตะให้ถึงสี่สิบอ่ะพี่อันนี้คือยังไงมันเจอทางอื่นก่อนนะหรือยังไงฮะ
อืม
ใช่คือผมจะทำอะไรนอกสนามหลายอย่างด้วยมีธุรกิจที่ทำมีพวกแบบมีบริษัทผมเป็นคนที่ชอบทำงาน
ไม่แต่ว่าจริงๆพี่ซอถ้านับเป็นเล่นฟุตบอลเลยอะ
ครับ
ที่นับอาชีพ
ในลีกอาชีพอะพี่
ครับ
กี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่อายุสิบเก้า
ปีนี้สี่สิบสองแล้ว
เอ่อยังครับสามสิบเจ็ดตอนที่เลิกคือสามสิบเจ็ดปลายเกือบยี่สิบปีใช่ครับใช่ครับอันนี้คือในเส้นทางของอาชีพที่เล่นที่เมืองไทย
สามสิบเจ็ด สิบหกปี อืม อ่าแต่ว่าก็ก่อนหน้านั้นก็เล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
ถ้าเกิดทีมชาติก็คือตั้งแต่อายุสิบสี่ใช่ใช่
ถ้าจะถามถึงประเทศที่แบบพี่ซอไปแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่สุด
อืม
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
ผมไปไปมาสองประเทศถ้าเป็นเรื่องฟุตบอลก็มีอังกฤษกับที่เบลเยียม
อืม อืม
อืม
ถ้าให้เลือกผมเลือกอังกฤษ
อืม
ผมว่าตอนที่ผมได้มีโอกาสไปเอเวอร์ตันเนี่ย
อืม
เป็นเป็นช่วงชีวิตที่ผมว่ามันมีความสุขที่สุดเลย
พอจะเล่าได้ไหมพี่ว่าจุดเริ่มต้นที่เราไปเอฟเวอร์ตันได้ในตอนนั้น
ไม่ได้เล่าไม่ได้มัน
อ้าว
อืม
เป็นความลับที่พี่อยากจะเก็บ
จบรายการเลยครับผมแล้วคุยกัน
แป๊บนึง
ปะ
ใหม่
ไปไหนก็ไปไป อืมไม่ต้องเล่าแล้ว
เกขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
นี่คือนักบอลจริงไหมเนี่ยโอ้โหพี่เขา
โอเค
คือตอนนั้นก็มีโอกาสได้ไปฝึกใช่ไหมฮะก็เป็นเป็นเป็น academy ของของเอเวอร์ตันเริ่มตั้งแต่แรกคือได้มีโอกาสเข้าไปคัดตัวก่อน
อืม
คือทีม academy ของของเอเวอร์ตันเนี่ยเขามาที่เมืองไทย
ครับ
อืม
มาเปิดคัดเพื่อจะหาเด็กเนี่ยสามคน
อืม
ที่ดีที่สุดไปฝึกที่ academy ที่นู่นแล้วเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมคัดตัวเขา
ครับ
อืม
แล้วก็มันก็มีมีเขาเรียกมันจะมีแบบพวกฐานต่างๆแบบฝึกต่างๆที่ต้องทำทดสอบเพื่อให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไอ
อืม
กำลังจะถามเลยว่าการที่เขาคัดตัวไปอังกฤษอย่างเงี้ยครับมันมีมาตรฐานที่มันสูงกว่าประเทศไทยยังไงไหมพี่ตอนนั้นที่พี่เจอ
อืม ก็พอสมควรนะครับพอสมควรคือรูปแบบการการฝึกหรือการเขาเรียกทดสอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าคุณภาพที่เขาต้องการเห็นอ่ะ
อ่า อืม
มันเยอะกว่า
ครับ
ที่หลายๆที่ที่เขาเปิดคัดในบ้านเราอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อก็คือ
มันก็จะ
อืม
ต้องการเด็กเทพว่างั้นเถอะ
ใช่คือมันต้องดีจริงๆไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเดาะบอลสิบทีแล้วก็ได้ไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นคือแต่ละฐานก็จะมีคนติ๊กคะแนนที่แบบชัดเจน
อืม อืม พอจำได้ไหมว่านั้นคัดกันกี่ร้อยคน
โหเยอะแล้วมันไม่ใช่แค่วันเดียวเกมมัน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 หลายวันครับ
เยอะมาก อ่า แต่เราเก่งกันแหละ
คือคน เด็กที่ไปคัดก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาตินี่แหละอย่างเงี้ยเหรอ
ทั่วเลยฮะแล้วแต่เลยแล้วแต่แล้วแต่มึงเลยเกม
อืม ก็ถามว่าเราเก่งไงเราจะได้ไป
เออ
เออ
ก็เขาติดตากก็ถือว่าสุดยอดอ่ะ
เออ
มันต้องพูดอีกป่ะล่ะว่าเก่งอ่ะเกม
เออ
เออ
เอาสามคนจากสองสามร้อยคนน่ะ
นี่คือหนึ่งในสาม
เออ
เกมมันต้องพูดอะไรอ่ะ
เบอร์หนึ่งประเทศไทยแหละเออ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 
ใช่ ผมรับใช้ช้างมาตลอดตั้งแต่ตอนนั้นเลยอ่ะ
โอ้
อื
เออ
ม
ยที่ผ่านสามคนนี่มีพี่อีกสองคนคือใครฮะ
ครับ มีพี่แล้วก็มีสมปองสอนเหลบครับ
ครับผม
แล้วก็ณัฐพลปิยวุฒิสกุลสักอย่างอ่าตอนนี้เขาเปลี่ยนละ
อืม
อื
เขาเปลี่ยนละเออผมกับสมปองเนี่ยอยู่ในทีมชาติชุดเดียวกันนะตอนนั้น
ม
อืม
ก็มีโอกาสได้ไปคัดก็ติดแล้วก็ธงเนี่ยเป็นเหมือนเด็กที่จากข้างนอกเข้ามาคัด
อืม
ก็ก็ผ่านการการการทดสอบเข้าไป
แล้วเราเก่งเก่งสุดเลยไหมในสามคนเราเก่งสุดเลยไหม
มันจะต้องเน้นอ่ะ
มันมันมัน
มันจะต้องเน้น
ไอ้นี่มันชอบเขาเรียกทัวร์ไอ้นี่เรียกทัวร์
เออ
ไม่แต่ว่าก็ไปไปไปสามคนซึ่ง
สามคนใช่ครับ
วันนั้นเดินทางไปคือไปกันแค่สามคนเลยพี่หรือว่ามีทีมงานไปด้วยหรืออะไรเงี้ย
โอ้ผม อยากรู้เหมือน
ก็มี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 ทีมงานไปด้วยครับตอนแรกก็มีทีมงานไปด้วย
อืม อยากให้พี่เล่าประสบการณ์แน่นอนพอไปอยู่กันสามคนอยู่กันระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งไหม
อืม พี่อยู่ประมาณ สามสี่ เดือน คือเราโชคดีที่ว่าเราได้มีโอกาสอยู่ใน pattern ของเขาที่มันเป็นช่วงช่วงบ่ายเนี่ยซ้อมกีฬา
อ่า
ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเข้าทฤษฎี
ทฤษฎีคือ
ทฤษฎีคือแบบเข้าอยู่ในห้องคลาสเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เรียนตามปกติ
อืม
ใช่
มีเรียนด้วย
ใช่
โอ้แจ๋วแจ๋ว
ใช่คือคือเหมือนเขาก็ยังไม่ได้แบบว่าให้ทิ้งเพราะนั้นตอนนั้นด้วยสิ่งที่เราไปอ่ะเราก็ยังเป็นต้องเรียนอยู่ด้วยภาษาด้วยอะไรด้วยต่างๆนะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์จริงๆไม่ใช่แค่ไปเพื่อจะฝึกฟุตบอลแล้วก็ใช้ชีวิตกันเองกับคนไทยด้วยกันคือต้องการให้ได้ภาษาด้วยให้ได้มีโอกาสเรียนรู้ในในในคลาสของการเรียนที่อังกฤษด้วยครับมันไม่ใช่แค่
ครับ อืม อืม อืม
อืม
เฉพาะฟุตบอลอย่างเดียวในหนึ่งสัปดาห์นี่คือห้าวันเนี่ยคือเรามี
เขาจัดสเกจไว้เลย
จัดเรียนด้วยเลยใช่ครับ
เหมือนไปอยู่โรงเรียนประจำที่เป็นโรงเรียนฟุตบอล
ใช่ประมาณ
เฮ้ยเฟี้ยว
อารมณ์ประมาณ
นั้นเลย
มากซึ่งซึ่งที่ไทยตอนนั้นอ่ะผมว่าไม่มีแน่นอน
นั้น
ไม่มีครับไม่มีตอนนั้นมีโครงการของช้างที่เดียวเท่านั้นคือเขาจะแบ่ง session ชัดเจนซึ่งเราได้เห็นความเป็นมืออาชีพที่มันชัดเจน
อืม
มันไม่ใช่แค่ไปแค่ลงสนามไปเตะเตะแล้วก็ออกมันได้เรียนรู้หลายๆอย่างซึ่งได้มีโอกาสไปแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ประทับใจมากนะครับในเรื่องของการไปซึมซับบรรยากาศของความเป็นมืออาชีพที่แท้จริงแล้วก็ได้เห็นการทำงานไม่ใช่แค่ใน
อืม
part ของฟุตบอลอย่างเดียว
อืม
เป็นใน part ของการบริหารการ manage ทีมต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบทุกภาคส่วนของการทำงานในสโมสรได้เห็นหมดซึ่งมันมันได้ประโยชน์เยอะผมว่าเราไม่ใช่แค่แค่ฝึกการฝึกซ้อมในสนามเท่านั้นเราได้เห็น อะไรที่เป็น exclusive จริงๆ ที่ไม่ใช่แบบซื้อตั๋วแล้วได้ไปดูเฉยๆอย่าง
อืม
เออเออ
อืม
เงี้ยไม่ใช่ไงมันเป็นเป็น exclusive ที่มันลึกลงไป มันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเรามาก แล้วก็การไปในช่วงเวลาที่สั้นๆไม่ได้นานมากเนี่ยมันมันทำให้ให้การที่เรามี passion ในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเต็มตัวอยู่แล้วอ่ะมันเสริมตรงนั้นให้ดีขึ้นมาก
อืม
ผมว่าถ้าบางคนที่ถ้ามีโอกาสได้ไปอ่ะคุณอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายหรือ passion ในการที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพเต็มๆจริงๆ แต่การที่คุณได้ไปเห็นน่ะแค่นั้นก็ทำให้คุณตัวคุณเองได้ประโยชน์มากขึ้นละแค่อย่างน้อยๆแค่คุณรู้ว่าอะไรที่มันทำให้การเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ประสบความสำเร็จได้ได้ดีที่สุดอ่ะเออการดูแลตัวเองภายในภายนอกสนาม
เออ เออ
อาหารอะไรควรกินดูแลตัวเองยังไงซ้อมยังไงฟิตร่างกายยังไงอย่างเงี้ยคุณก็ได้ประโยชน์ต่อต่อต่อชีวิตคุณเองแล้ว
อืม
ไอ้เรื่องพวกเนี้ย
ครับ
มันแตกต่างจากที่พี่เจอที่ไทยไหมมากไหม
มันแตกต่างนะครับแตกต่างมาตรฐานมันสูงกว่าต้องยอมรับว่าที่อังกฤษเนี่ยเขามีฟุตบอลอาชีพมาเป็นร้อยปีแล้ว
มาตรฐาน
อืม
บ้านเราเนี่ยคือเพิ่งมาแค่ไม่กี่ปีสิบปีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คุณภาพหรืออะไรต่างๆมันต่างกันแน่นอนอยู่แล้วโภชนาการเรื่องต่างๆมันลึกซึ้งหมด
คือนอกสนามอะ
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกจุดเขาให้ความสำคัญทั้งหมดทุกอย่างมันเป็นมันเป็นปัจจัยในการที่จะมีผลต่อนักเตะในการลงเล่นในสนามทั้งหมดความเป็นมืออาชีพตรงนั้นที่เราเห็นน่ะมันหล่อหลอมพวกเราสามคนให้มันมีทุกวันนี้ได้
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ที่จดจำอยู่ในใจว่าแบบ
ใช่ครับ
พอได้ไปตรงนั้นมามันถึงได้มีพี่ลีซอร์วันนี้ที่แบบพัฒนาแล้วก็พยายามใช้คำว่าถ่ายทอดให้กับรุ่นน้อง
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เกี่ยวกับความเป็นมืออาชีพในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ถูกต้อง
อังกฤษก็คือเป็นประเทศที่เป็นเหมือน home of football อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ซึ่งไปกันอยู่นานๆเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีเรื่องลับๆอยากให้เล่าเรื่องลับๆหน่อย
ผมว่ามันมันมี moment เยอะมากนะที่ที่เราได้ได้ร่วมทำแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบผมว่ามันเป็นสิ่งน่าจดจำอ่ะคือโอเคที่อย่างที่บอกผมเคยไปอังกฤษมาก่อนแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วก็เขาสองคนนี้ไม่เคยไปก็คือ ในทุกๆวันที่เรามีเวลาเนี่ยเราจะหาเวลาออกไปข้างนอกเพื่อที่จะแบบว่าไปดูเมืองไปดูบ้านเมืองเขาหรือไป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 ทำกิจกรรมร่วมกันข้างนอกแล้วก็เราจะมีคนหนึ่งที่เขาคอยดูแลเราเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของทางเอเวอร์ตันอ่ะเขาเหมือนคุณพ่อของเราอ่ะสามคนก็
อืม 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 อืม
อืม
จะพาไปนู่นไปนี่แล้วเขาจะคอยแนะนำตลอดว่า ตรงนี้
อืม
ดีนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปที่นี่นะไปดูว่านี่นี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นแบบเหมือนเป็น
อืม อืม
moment ที่เหมือนเราสี่คนอ่ะ
อืม
เป็นครอบครัวคือผมจะเล่าว่าเออมันเป็นเป็น moment ที่แบบว่าน่าจดจำมากแล้วก็ไม่ว่าจะเรื่องของการแบบผมสอนภาษาเพื่อนในการที่จะพูดสั่งอาหาร
เออ เออ
อืมเราเป็นคนสอนเลย
อะไรอย่างเงี้ย เออหรือหรือหรือการแบบว่าอะไรต่างที่เราเคยรู้เราก็เหมือนแชร์ให้เพื่อนฟังแล้วก็บอกว่าให้ให้พูดอย่างนี้นะให้ทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเหมือนแชร์ moment กันซึ่งมันแบบ เหมือนตอนนั้นเราสามคนมันมันกลมเกลียวมากสนิทมาก
อืม
แล้วเรามี passion อันเดียวกันเป็น moment ที่ผมรู้สึกว่ามันมันอบอุ่นอ่ะ
แล้วเราเผาเพื่อนสองคนสักเรื่องหนึ่งได้ไหม
ดูแลดูแล เผาสมปองงานสมปอง
อ่าสมปองก็ได้พี่ปอง
สมปองนี่ก็เป็นสายแบบว่าเฮฮา entertain อยู่แล้วแล้วก็เขาอยากพูดภาษาอังกฤษได้
อืม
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 อยากจะสั่งน้ำแข็งเข้ามาในห้อง
อยาก speak ได้เอา
ใช่เอ้ยมันก็แบบว่าเฮ้ยมึงต้องพูดว่าอะไรก็บอกว่า Can I have some ice please อ่าก็มันก็ท่องพอพนักงานนั่งมามันก็พูดกลับกัน
อืม อืม
Can I have some ass
แต่มันสลับกันเป็นผวน
คือเป็น มันเออแล้วมันพูดแบบเหมือนคนแบบโลกอ่ะตอนโคตรตลกเลยผมจำได้มันตลกมากเออ
อืม เป็นมุมฮาตอนที่ไปแล้วกัน แต่ว่านอกจากมุมฮาแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยนอกจากเรียนรู้กับการฝึกซ้อมแล้วพี่ซอได้เจอทีมชุดใหญ่เอเวอร์ตันด้วยไหมฮะ
ใช่ ครับ เจอครับได้เจอครับ
ตรงนั้นมัน
ได้มีโอกาสเจอเขาด้วยได้มีโอกาสไปดูเขาซ้อมแล้วมีโอกาสไปดูเขาแข่งแล้วก็มีโอกาสได้ลงไปในสนามกูดิสันพาร์คด้วยช่วง
เออ เออ ลงไปด้วยเหรอ
ช่วงช่วงพักครึ่ง
อ
อืมเขา
ืม
ใช่ใช่
ให้เราลงไปทำอะไรฮะ
ลงไปเก็บหญ้ามั้งเกม
นี่ถามดีๆเว้ยเฮ้ย
เขาก็
เขาก็
ก็
ต้องลงไป
เออ
พี่ก็เล่า
เขาเรียก
ลงไปแบบ
สิว่าลงไป
ฟุตบอลสิ
เออ
โบกมื
เออ
อ
ไป represent ประเทศไทยหน่อย
เออ
represent แทนเออช้างหน่อยว่าเออเรามีโครงการช้างไทยสู่เอเวอร์ตันนะ
อืม เออ
นี่คือเด็กไทยสามคนที่มาฝึกที่นี่
อืม
อืม
อะไรเงี้ยเป็นอนาคตของทีมชาติไทยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คุณใกล้ชิดกับใครบ้างไหมตอนที่ไปเอเวอร์ตันมีใครที่แบบ
ระดับโลก
สนิทเหรอ
เออหมายถึงว่าที่แบบไม่ต้องสนิทก็ได้แต่แบบได้พูด
world class ตอนนั้น
อ่า
คุยได้ทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แน่นอนถ้าคนมีถ้าถามนี้มีคนหนึ่งแน่นอนคือทิมเคฮิลครับ
โอ้อันนี้ตำนานเอเวอร์ตันนะ
คือเรา ใช่เรามีเออเรามีโอกาสได้เจอกับนักเตะเอเวอร์ตันเนี่ย
อืม
ที่แบบใกล้ชิดจริงๆก็คือตอนที่ได้ถ่ายงานโฆษณาด้วยกันกับงานของช้างนี่แหละ
อ๋อ
โฆษณาอ่
อ่า
โฆษณา
า
ใช่เขาก็มาทั้งทีมนะลีออนออสแมน
อืม
ทีมเคฮิลทุกคนอ่ะมามามาทั้งหมดเลยเงี้ยก็ได้เจอหมดเลยแล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาเขา nice friendly ครับผม
เอเวอร์ตันชุดนั้นที่พี่ซอไปถ้าให้ยกคนหนึ่งที่แกร่งสุดในทีมที่พี่มองเห็นกับตาตัวเองเลยใครพี่
อืม
อืม
เดวิดเวีย
เฮ้ย
เพราะว่าเขาเป็นกัปตันทีมแล้วรู้สึกว่าเราเห็นเขาเขาดูด้วยความที่เอเวอร์ตันเวลาบางบางบางเกมที่เจอเนี่ยเจอกับทีมที่มันใหญ่กว่า
อืม
ทีมที่
อย่างลิเวอร์พูล
ทีมที่แกร่งกว่า
อืม
ก็ว่าได้แต่ว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ชนะเอเวอร์ตัน
อืม
เออยุคนั้นนะไม่มีนะยุคนั้นน่ะธรรมดามากเลยอ่ะสองพันสี่อ่ะ
ใช่ใช่ครับ เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่คุณไม่ชนะครับ
อืม
เสมอศูนย์ศูนย์
ครับ
อืม
เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แม่งเห็นกับตา
ซึ่งก็ได้ไปดูฟุตบอลหลายๆแมตช์ที่เอเวอร์ตันด้วยโอ้เฟี้ยว
ใช่ใช่คือรู้สึกว่าโหแบบแล้วคือดาวิดเวียเนี่ยเขาเป็นกัปตันทีมแล้วเขาคอย organize คือแบบเราจะได้ยินเสียงเขาพูดคอย organize เพื่อนๆ
ชัดเลยใช่ไหม
ชัดเลยแล้วก็ตัวใหญ่แล้วก็แบบ
เออ คือสั่งตลอด
ยืนจังก้าอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยเหมือนเรารู้สึกว่าเออเขาเขาน่าเกรงขามอ่ะเขาดูมีความเป็นแบบผู้นำสูงมาก
ครับ
วงการฟุตบอลไทยและตัวพี่เองพี่คิดว่าวันนั้นที่เราไปอยู่ตรงนั้นมาได้อะไรบ้างครับ
อืม โหเยอะเลยนะเพราะว่าจริงๆประสบการณ์ที่ที่ได้เนี่ยคือเงินมันหาซื้อไม่ได้ได้เรียนรู้เรื่องความเป็นมืออาชีพทั้งในและนอกสนามบางทีเราเห็นเนี่ยมันอาจจะแบบการทำงานของเขาเนี่ยมันอาจจะช่วงเวลาสั้น
Yeah.
อืม
ๆแต่ intensity มันสูงมากคือความเข้มข้นในการฝึกซ้อมเนี่ยมันสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยใช้เวลาไม่ต้องนานบางทีบ้านเราเนี่ยบางที่หรือโค้ชบางคน
อืม
ยังอาจจะแบบไม่ได้เรียนรู้วิธีวิชาการกีฬาของฟุตบอลอย่างชัดเจนอย่าง
อ่า
ครับ
เช่นเขาทำเนี่ย
เออ
ก็จะใช้เวลาซ้อมนานซึ่งร่างกายบางคนของเราเนี่ยถ้าความเป็นมืออาชีพจริงๆมันรับได้แค่ชั่วโมงนิดๆความโฟกัสจริงๆกับร่างกายมันได้แค่ประมาณนี้ซึ่งเมืองนอกเขาเขาจะที่นั่นเขาจะเข้าใจซ้อมไม่นานแต่ว่า
อืม
หนัก
ความเข้มข้นสูงมากแล้วก็รายละเอียด detail ใส่เข้าไปให้หมดตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมอืม
แล้วก็รวมถึงการดูแลตัวเองเรื่องโภชนาการการกินการอยู่ขาดตรงไหนเติมตรงนั้นอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่มันล้ำค่าแล้วก็ผมว่าไม่ไม่ใช่ใครก็หาได้เรื่องแบบนี้มันมันหายากมากถ้าไม่ได้โครงการช้างไทยสู่เอเวอร์ตัน
อืม
สุดยอด
ซึ่งโครงการหลายๆโครงการก็ทำให้ให้นักฟุตบอลไทยพัฒนาขึ้นมาอย่าง
ครับ
ถูกต้อง
อย่างช้างไทยสู่เอเวอร์ตันก็เหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับ
อืมแต่ว่า มันไม่จบแค่นั้นฮะวันนี้เดี๋ยวมันจะ
อ้าวมีเรื่องอีกเหรอ
ยังไงอ่ะ
ง่ายไปนิดนึงฮะทีมงานบอกว่าเตรียมเซอร์ไพรส์เกมเอาไว้ให้คุณเล่นด้วย
อ้าว
อี
เรามาทายจิ๊กซอว์กันมันจะมีภาพอยู่ข้างใน
ครับผม
เพื่อวัดว่าเฮ้ยพี่จำได้จริงหรือเปล่า moment ตรงนั้น
อันนี้เป็นภาพอะไรภาพนักเตะเหรอ
ความทรงจำ เป็นภาพนักฟุตบอลที่พี่ซอไปถ่ายด้วยที่พี่ไปเอเวอร์ตันแน่นอนแหละผมเชื่อว่าพี่ไปถ่ายรูปกับนักฟุตบอลในยุคนั้นไว้หลายคนภาพข้างหลังป้ายช้างมิเนอรัลของเรานะครับผมเป็นรูปที่พี่เคยไปถ่ายไว้เขาคนนี้คือใครเคยถ่ายรูปกับพี่มาแล้วเลือกป้ายเปิดได้เลยจ้ะ
ใช่ เอาเลขหกแล้วกัน
อ่าอุ้ยกลางเลย
เปิดครับช้าง
ขอเลข
ว่ะ
มิเนอรัลหกครับผม
หก
โอ้โหเขาคนนี้เป็นใครครับพี่
เฮ้ย
สมปองสอเหล็บผิวค้ำๆแบบนี้
จำได้เลยเหรอ
มีเคราเล็กๆน้อยๆใช่
ไม่เห็นเลยเหรอ
ถ้าเปิดมาผิดแล้วกูฮาเลยนะเอา
โทษทีโทษที โทษที
อ้าว
แล้วไงต่อ
อาจจะไม่ใช่คนเดียวที่พี่ถ่าย
เปิดได้อีกไหม
เปิดได้อีก
แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมฮะอ่ะมีมากกว่าหนึ่งคนพี่ซอต้องเปิดเพิ่มพี่ไม่งั้นตอบไม่ได้หรอก
ถ้าเปิดผมขอเปิดเลขเจ็ดเลย
อ่ะเลขเจ็ดมา
ตอบได้เลยอันนี้ถ้าเปิดมา
ช้างมิเนอรัลเจ็ดครับ โอ้โห
เราแต่เด็กเลยนะ
ใจเลย ไม่มีถ่อมคนคนนี้เขาไม่มีถ่อมตัวนะไม่มีถ่อม
ไม่แปลกใจไม่แปลกใจไม่แปลกใจ
อีกคนนึงใครอ่ะเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดเปิดเปิด
เออ
ช้างมิเนอรัลแปดโอ้โหคิดเหมือนอย่างรายการแฟนพันธุ์แท้
เบอร์แปด นี่ไง
ชัดแล้ว
ผมเรียกไอ้ธง
อ่า
ไอ้ธง
อ๋อคนนี้เลยที่พี่โท
ไอ้ปองเนี่ยแหละธงณัฐพลปิยวุฒิสกุลกับสมปองสอเหล็บ
อืมและ
ลีซอ
อืม
สามคนนี้ครับคำตอบถูกไหมจ๊ะ
โอ้ยนี่จะไม่ถูกไว้จ้าอีก
ถูกต้องครับผ
เย
ม
้ถ้าผมจำไม่ผิดผมเชื่อว่ารูปนี้จะเป็นคนที่ดูแลพวกเราเป็นคนถ่าย
ก็คือฝรั่งที่นู่นเลยใช่ไหม
อืม
ใช่
โอ
ใช่ครับ
้
ไอความฝันที่เราจะเห็นทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายไหนก็ตามเนี่ยมันยังต้องถูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่นต่อไป
ครับ ครับผม ใช่
ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีเกมอุ่นเครื่อง
ครับ
วันที่ ยี่สิบห้า มีนานี้เจอกับซีเรียวันที่ ยี่สิบแปดนี่ก็เจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งแมตช์อุ่นเครื่องเนี้ยถ้าในมุมมองของพี่ซอมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนในมุมมองอืม
ถ้าในมุมของทีมชาติไทยอ่ะต้องเข้าใจว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย การเล่นทีมชาติเนี่ยกับฟุตบอลอาชีพอ่ะมันต้องไปคู่กัน
อืม
มันไม่เหมือนทีมชาติไทยสมัยก่อนที่เก็บตัวที สองสาม เดือน
อืม
อะไรเงี้ยโอเคแมตช์อุ่นเครื่องตรงนั้นเราเรา manage ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าสมัยนี้มันมีฟุตบอลอาชีพอยู่ด้วยเนี่ยมันก็ต้อง
อืม
manage เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นฟุตบอลอุ่นเครื่องแมตช์อุ่นเครื่องแบบนี้สำคัญมากและเล่นเกมนี้กับซีเรียกับกับ
อืม
ยู เอ อี เนี่ยก็ถือว่าดีมากเพราะเป็นทีมในอาหรับซึ่งเป็นทีมที่มาตรฐานสูงกว่าเราพอสมควรอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ซึ่งผมว่าเกมนี้สำคัญแล้วก็จะเป็นเกมที่เขาเรียกบ่มเพาะประสบการณ์ในการเล่นกับทีมในอาหรับเพื่อที่เราจะไปสู่ระดับที่สูงขึ้นในเอเชียต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึงก็คือเรื่องของแฟนบอลครับ
อืม
ครับ
ที่จำเป็นจะต้องให้กำลังใจแล้วก็ส่งเสียงเชียร์พวกเขาถึงแม้เราอาจจะไม่ได้ไปดูที่นู่นแต่ว่า
อืม
มันก็ส่งใจผ่านการถ่ายทอดสดได้ดูทีวีได้ครับผม
ครับผม ในฐานะช้างศึก
อืม
ครับผม
หรือยุค วาย ทู เค ยี่สิบปีที่ผ่านมาผมอยากให้พี่พูดในความรู้สึกการเป็นนักบอลเพราะพวกเรา
เออ
อืม
ไม่ใช่การลงไปสนามแล้วมีคนเป็นหมื่นๆตะโกนไทยแลนด์ไทยแลนด์อย่างเงี้ยพี่รู้สึกยังไงบ้าง
อืม ผมรู้สึกว่ายุคที่ผมเล่นที่เป็น
อืม
วาย ทู เค นะตอนนั้นโซเชียลมันไม่ได้เยอะ
อืม
อ๋ออย่า
เออ
เราจะไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาส่งพลังใจหรือเขาติดตามเราขนาดไหน
เออ
ใช่
เราต้องรู้จากจำนวนเสียง แล้วก็จำนวนผู้คนที่มาเชียร์ในสนามเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นการได้ยินเสียงไทยแลนด์ไทยแลนด์ในสนามเนี่ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่ทำให้นักฟุตบอลมีกำลังใจเยอะมาก
อืม
ในบางช่วงบางเวลาเนี่ยเกมมันอาจจะโดนตามโดนนำอยู่เราต้องตามกลับมาซึ่งเสียงเชียร์มันพอมันดังขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยเราเล่นในบ้านเราเรารู้สึกว่ามันฮึกเหิมมากขึ้นเราดึงศักยภาพออกมาได้เพื่อจะตอบแทนในสิ่งที่เขาเชียร์เราที่เขามาดูเราอะไรเงี้ยเหมือนอยากแสดงศักยภาพให้เขาเห็นว่าเราทำได้เนี่ยมันทำให้จิตใจแล้วก็ความสามารถของนักเตะมันมันออกมาได้เยอะขึ้น
มันตามอยู่อืม อืม อืม
มันแข็งแกร่งขึ้นแล้วมันพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะมากขึ้น
เรียกง่ายๆว่ามีผล
มีผลเยอะเลยครับ
ไม่ใช่แค่เชียร์เดียวแต่มันมีผลทางใจ
ถูกต้องครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมอย่าลืมมาเชียร์ทีมชาติไทยนะครับผมเพราะพวกเราจะเล่นไม่เลิกนี่แหละครับผมพวกเราถึงอยากจะเชิญชวนแฟนบอลครับมาร่วมกิจกรรมคอมเมนต์เสียงเชียร์ช้างศึกที่เพจ
เล่นไม่เลิก
Facebook ช้างเวิลด์ใต้คอมเมนต์ครับสามารถลุ้นรับของรางวัลพิเศษและเซ็ตเสื้อทีมชาติพร้อมลายเซ็นนักบอลไปได้เลยครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยครับผมนั่นคือเสียงเชียร์จากเหล่าแฟนบอลไทยทุกๆคนครับมาร่วมเชียร์ไทยให้สุดใจไปกับเราช้างเคียงข้างฟุตบอลไทยตลอดมาและตลอดไปแล้ววันนี้ต้องขอบคุณครับพี่ลีซอธีรเทพวิโนไทยมากครับผม
ขอบคุณครับเบลครับขอบคุณมากครับ
มาเปิดประสบการณ์พูดคุยกันอย่างสนุกสนานแล้ว
ขอบคุณครับเก่งครับขอบคุณครับเก่ง
ไม่เป็นไรเ
ก็
ครับขอบคุณครับ
องเองเจริญแน่เองเชื่อพี่
ครับผม
ขอบคุณมากนะพี่ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ